าุชนบริษัทษท,ทั้หลายวันนี้คงเป็นวันที่23มิถุนายน2532ท่าที่3ตามเดิมมาคุยกันต่อไปหลังจากที่สติตกลตตงนิดหนึ่งกำลังสมาธิลดลงมาถึงอุปจารสมาธิความรู้สึกมันก็เกิดขึ้นทันทีตามกำลังของวัญญาของสมาธิ ที่ท่านบอกว่าเมืม่อสำรัจิตเป็นสมาธิปัญญาก็เกิดปัญญาตัวเกิดตัวแรกก็คือปัญญาจับกายยรตานุสติกรรมฐานเพราะว่ากรรมฐาน40นี้ปฏิบัติก็ไม่ได้แน่นอนญาติโยม่วนแลิอันไหนขึ้นมาจับอันนั้นก็ศึกษากันครบ40มีประโยชน์มาก อันดับแรกจิตจะล้วงเข้าไปถึงตับไตไส้ปอดตั้งแต่หัวถึงเท้าเท้าอันดับแรกจิตจะล้วงเข้าไปถึงตับไตไส้ปอดตั้งแต่หัวถึงเท้าถ้าหนังมันลอกไปแล้วจะมีความรู้สึกยังไงมีแต่เนื้อเลือดไหลซิบซิบ คำว่าสวยของคนหมดกันตรงนี้แล้วก็ต่อมาถ้าลอกหนังออกจะมีความรู้สึกยังไงเหลือจะโครงกระดูกแต่ข้างในยังมีตับไตเส้นปอดอยู่ถ้าตับไตเส้นปอดหมดแล้วจะเหลือแะ่กระดูก ก็พิจนารณากันไม่ยากทุกอย่างเมื่อเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายทั้งหมดนี้มันเป็นธาตุสี่แบ่งแบ่งการสามทิพสองแต่มันเต็มด้วยความสขกสขรลโกโสโครกอย่างนี้เป็นกายยังาตานสติแล้วก็มันก็ในที่สุดมันก็สลายตัว แป็นัตตาอันนี้เป็นวิปัสนาญาณจิตมันก็เห็นชัดด้วยกำลังของฌานมีรมผ่องใสสดชื่นมีความดีใจว่าเวลานี้เราเพื่อเราเพิ่งรู้จักของจริงเรามุ่งเฉพาะสมถภาวนามานาน <c oughs> ทำกันถึงฌานแปดให้รูปฌานสี่อรูปฌานสี่ นี่เรายังไม่มีดีอะไรเลยยังวนเวนปุนเป้ยอยู่ในแค่รูปปานและรูปปานก็ไปหลงคํายอของคนอื่นที่พระอื่นที่ก็าทำมาก่อนว่าเก่งแล้วดีแล้วเก่งแล้วดีแล้วที่เราไม่โง่จะไปโทษท่านไม่ได้ก็เราไม่โง่เอง ในเมื่อมาพบกับเขาจริงเข้าอย่างนี้จิตใจเขาชมืนชนคิดว่าร่างกายที่เต็มมีความเลวอย่างนี้ถ้าเราก็ไม่ต้องขอกาบไม่ต้องการมีต่อไปทีหลังอารมณ์นี้มันก็จับอาร,รมณ์ใจเห็นไข่เข้าปับ๊บเห็นผิวนอกเห็นขา้างในหมดมันมีความรู้สึกเหมือนกันหมด เห็นข้างในแล้วในสุขรู้มีความรู้สึกว่าทุกคนต้องตายหมดคืนนั้นทั้งคืนเกือบไม่หลับัปมีในธรรมปีติเแาะว่าในตอนเช้ามดประมาณประมาณสักตีสามก็ได้ยินเสียงผู้หญิงบอกคุณเสียงที่พูดเนี่ยเคยเป็นแม่คุณนะจำมัดเสียเช้าจะงงง นีย่ยทรมานมากเกินไปการทรมานมากเกินไปเป็นกายที่หลงเพลินเพเลินเกินเไปมันเป็นการทรมานกายจะขัดต่อคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผลที่พึงได้มันก็จะไม่ได้ก็ถามว่าทําไมจิตจะหลับเวลานี่จิตมันฟูเือะเกินเมราะถ้าอย่างนั้นแม่จะทําให้หลับ เองกายลงก็เองกายลงไม่เห็นตัวเองกายลงถ้าบอกจับอนาปานุสติก็ทิ้งภาพกายการะตานุสติจับอนาปานุสตินึกถึงพุทธ,ธาตุสติก็นึกพุทธเข้าให้โธออกแค่นั้นเองหลับเมื่อหลับแล้วก็พ้นไปพอตอนเช,ช้ชาไปฉันเช้าเสร็จก็มาคุยกันหน่อยว่าฉันเช้าที่ไหน ก็ขอต่อ่าฉันค่าเช้าในป่าเวลานั้นมันยังเป็นป่าเยอะดินแดนเมืองสุพรรณป่าเยอะแยะเป็นป่ามากที่ทุ่งน้อยอก็ใบแขวนก็ต้นแขวนก็ต้นไม้จับพุทธานสติกรรมฐานเห็นภาพพระพุทธเจ้าเห็นท่านก็ยิ้มท่านถามว่ามีอะไรจะคุยไหม ความจริงเห็นภาพอย่างนี้เห็นทุกวันแต่คุยไม่เป็นนี่ไอความโง่อของคนมันเป็นอย่างนี้นี่คนที่เขา,าเคยศึกษาแต่มามาคุยแต่มาบ้างมาใายกรรมฐานบ้างเขาก็คิดว่าคงฉลาดมากแต่ความจริงโง่อองบัดซบโง่แสโง่เพราะพระพุทธเจ้ามานานพูดไม่ได้ทําไม่ได้ให้เราถามว่าเมื่อคืนคนี้มีความรู้สึกอย่างไง ท่านก็กล่วเป็นนะบอกว่ามีธรรมปีติสูงมากท่านบอกว่าระวังนะปีติปีติถ้ามากเกินไปผลมรรผลจะไม่เกิดเพราะอรมปีติโฟปีติถ้านน้อยเกินไปกำลังมรรคผลก็จะไม่เกิดต้องมีกำลังใจแค่พอดีพอดี นี่กาบเรียนถามท่านว่าคําว่าพอดีแค่ไหนถ้าบอกว่าแค่อารมณ์จิตเป็นสุขอย่าให้ฟูเกินไปอย่างเมื่อคืนนี่ฟูเกินไปไม่อยากจะเลิกฉะนั้นใช้ไม่ได้ต้องถอยหลังก็รับาปจากท่านให้ท่านสอนเมื่อท่านพูดจบก็ไม่เสียงประว่าบาทเมียาหายครบแล้วครับเป็นเสียงผู้ชาย แต่ไม่เห็นตัวก็ลืมตายขึ้นมาบาดมีอหอยรบมีดอกไม้สวยๆหนึ่งดอกต่างองค์ต่างก็ฉันข้าวกันเมื่อฉันข้าวเสร็จก,ก็เดินจงกรมก็เดินจงกรมเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปตามสบ,สบายๆให้อาลคลายเครียดร่างกายคลายเครียดและก็นั่ง นั่งไปนั่งมาหลังจากเที่ยงถึงเวลาที่พระปองพระวุทธนองเขออกมารับแขกไม,ม่ว่าเป็นเวลาพอสมควรเวลาประมาณบ่ายสามโมงก็เข้าไปกราบท่านในเมื่อเข้าไปกราบท่านท่านก็นถามว่าเมื่อคืนนี้พบพระแล้วใช่ไหมก็กราบเรียนได้บอกว่าเรื่องพบพระนี่พบทุกวัน <c oughs> ตั้งแต่เจริญกรรมฐานมาวันแรกก็พบพระเรื่อย แต่ว่าไม่เข้าใจเรื่องการถามพระท่านบอกเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของอาจารย์ปานท่านอาจารย์ปานท่านที่ท่านไม่บอกเธอเพราะอะไรเบรางแม่เพราะว่าหน้าที่การบอกเธอคือฉันเราเคยทําบุญร่วมกันมาแต่หน้าที่ของใครก็หน้าที่ของใคร หลังจากนี้มีความพอใจหรือ,อย่างว่าการถามพระได้บอกพอใจแล้วครับท่านก็เลยบอกว่าการปฏิบัติกรรมฐานต้องถามพระทุกชั้นทุกตอนนะอะไรที่ได้มาเขาเรียกกันว่าอะไรอย่างนี้ถูกต้องแล้วหรืออย่างถูกหรือผิดถ้าผิดพลาดจะทำงไงในการแก้ไขให้ถามพระโดยตรงอย่าถามใคร ถ้าว่าอย่างอาจารย์ปาและอย่างอาจารย์จงนี่ถามได้ไม่ผิดถ้าอย่างคนอื่นอย่าเพิ่งไปถามเข้าเพราะว่าหลวงพ่อเองก็ไม่ทราบเป็นการว่าใครเขาได้ชั้นไหนถ้าบังเอิญไปได้ไปพบกับคนที่เขาได้จริงๆมันไม่ผิดถ้าไปพบกับคนที่ไม่ได้จริงๆเขาจะแนะนํำว่านั้นใช้ไม่ได้เฟือแค่นี้งาการนี้ภาพภาพเป็นจิตเส้นลอยการเห็นมิริพันธ์มีจริงมีของเล่อนลอย อย่างนี้เธอก็จะผิดทางก็รับปากท่านถ้าบอกว่าต้องทําทุกวันถึงแม้ว่าทานสมาบัติที่เธอได้ก่อแล้วก็เหมือนกันเมื่อทําทอารมณ์ถึงที่สุดแล้วก็หลังจากนั้นวิปัสนาญาณมันจะเข้าปัญญามันเกิดเองคําว่าวิปัสนาญาณคือปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงมีความเข้าใจตามเป็นจริง ยงางเมื่อคืนนี้เเธอที่เธอเห็นกายยกตานุสติร่างกายเป็นทุกข์ร่างกายหน้าเกรียดลอกหนังลอกเนื้อเอาตับไตใส่พงออกอย่างนั้นเป็นกายยกตานุสติแล้วแล้วสุภกรรมฐานแล้วก็เลยเลยก็นึกถึงความตายถึงการสลายตัวทึงเป็นยนัตตาก็นี่เป็นอันว่าไม่ได้บอกกัน ไม่ได้บอกท่านท่านรู้ท่านบอกว่าตัวนี้แหละเป็นตัวปัญญาที่เกิดจากสมาธิเมื่อสมาธิมันตั้งมั่นดีแล้วขณะที่สมาธิตั้งมันมันจะไม่คิดอะไรมันจะมีสภาพดิ่งเขรามันทรงตัวก็วปล่อยไปอย่าฝืนเมี่คนที่เคยมาถามบ่อยๆจิตด,ดิ่งทําอะไรทําอะไรนะฟังไว้ด้วยนะ ไอ้ให้ดิ่งไปตามนั้นสักครู่หนึ่งจิตมันจะลดตัวเองก็ลรสมาธิจะลดตัวเมื่อในเมื่อสมาธิลดตัวมาถึงอุปจาราสมาธิอารมณ์ก็จะเกิดความรู้สึกจะเกิดความรู้สึกตัวนี้เป็นตัววิปาาัสนาญาณเป็นตัวปัญญาจะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ถ้าไม่ได้เกิดมุมไหนก็จับเฉพาะมุมนั้นนะ มันดีทุกมุมกระวงความว่าการฝึกกระโนองจยู่จงคล่องอยู่ที่นั่นใช้เวลาสิบห้าวันก็เป็นเวลาแท่ากลับท่านถามว่าแล้วจะมาอีกไหมเพราะเก่เรียนท่านบอกว่าสุดแล้วแต่หลวงพ่อปานท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นเธอก็อยังไม่ได้มาอีกนานถ้าจะมาก็จวนฉันจะตายนั่นแหละ ใกล้ๆเวลาที่ฉันจะตายเธอจะมจะได้มากับพระปานอีกครั้งหนึ่งก็กลาวเรียนท่านว่าท่านจะตายก่อนพระปานนะครับท่านบอกว่าใช่ถ้าท่านบอกว่าฉันจะตายก่อนของพ่อปานแต่ก็ไม่เป็นไรมีอะไรมาถามกันได้เลยนะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันการเดินไปเดินมาเป็นของยาก เราไปพบกันที่ต่อหน้าพระก็แล้วกันถ้าเธอเห็นพระเมื่อไรนึกถึงฉันเมื่อนั้นฉันจะพบกับเธอทันทีที่ข้างหน้าพระเธอมีอะไรถามฉันได้ถ้าฉันไม่เข้าใจพระท่านจะตอบแทนตอบแทนแม้เป็นโชคหนักแต่บรรดาสาธริษันฟังแล้วก็คิดตัวดีนะ ว่าการศึกษากันทั้งหมดเนี่ยไม่พูดกันทั้งเรื่องฤทธิ์เลยเรื่องการห่อเหินอากาศนี่ไม่มีการศึกษากันตอนนี้ก็มีคนหลายๆคนคุยว่าเก่งอาตมาเก่งและเก่งกับความเป็นจริงเยอะที่ก็คุยนะแต่ความจริงเรื่องฤทธิ์นี่ไม่ไไม่ได้คิดไม่ได้หอ่อคิดว่าทนยังไงจะคุยกับพระได้คุยกับพระถูกตอนนี้มาขอเล่าเรื่องพระหนงสักเรื่องหนึ่ง คือว่าหลวงพ่อปานท่านเล่าให้ฟังนี่หลวงพ่อปานพูดเองนะว่าสมัยหนึ่งสมเด็จพระพุทธโคสาจารย์วัดมหาธาตุคือหลวงพ่อเฮงเวลานั้นท่านยังเป็นพระราชาคณะท่นยังไม่ใช่ท่าน,นยังไม่ได้เป็นสมเด็จท่านจะไปฝังลูกในมิตรที่วัด ปักคลองสองพี่น้องไอ้วัดนี่จำไม่ได้แน่นอนในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าคณะมนตรแล้วก็ในงานนั่งเขาก็ต้องนีมนต์แล้วพวน้นลงมาด้วยตัวของธรรมดาถึงเวลากลางคืนพอที่เขาจะทำนี้มิตกันพระทุกองค์มาหมดแต่ว่าขาดแล้วพวน้นลงองเดียวเป็นนั้นว่าลวพวน้นลงไม่มาสมเด็จพระโถพระเจ้ ท่านแจตพุทธโฆษาจารย์วัดสำอวัตคังเอขาอโทษพลวา,านธาตุยังพ่อเองท่านก็นบอกพกระทั้งหลายว่าถ้าหลวงพ่อหนงไม่มาเรายังทำกันไม่ได้เพราะว่าหลวงพ่อหนงเป็นพระที่มีความสําคัญมากการที่เราทํามันอาจจะผิดพิธีการก็ได้ ตามตำราะตำรา,า,ราเขาเขียนถูกแต่ความรู้สึกของเราอาจจะผิดแต่ความจริงสมเด็จพระเทพรสายจายนท์เหงนี้ใครๆก็ยอมรับตั้งว่าเป็นนักตำราจริงๆมีการแต่ฉันในพระใจวิดกจริงๆก็ทุกคนก็ต้องคอยในเมื่อัรหน้าบอกให้คอย,คอยก็ต้องคอยคอยอยู่ทั้งยนันเช้า หลวพ่หนองยังไม่มาก็ยังไม่มีใครทํากันพอตอนสายประมาณสามโมงชาหลวงพ่อหนองมาในเมื่อหลวงพ่อหนองมาหลวงพ่อเองเขาท่านเลยบอกว่าถ้าก็เรียนถานหลวงพ่อหนองท่านเห็นหลวงพ่อหน่องเข้าท่านเขาขั้นนัเข้าไปกราบหลวงพ่อหน่องนะถ้าไม่ได้คิดว่าท่านเป็นเจ้าหน้าทับลอันนี้ต้องคิดให้ดีพระชั้นดีนะหลวงพ่อเองนะไม่ใช่เรื่องเล็กนะ ไม่ใช่ดีแต่ตำราทางธรรมะธรรมูด้านจิตใจสมาธิก็ดีมากท่านเข้าไปกราบหลวงพ่อนงในฐานหน้นา,าที่เป็นเอาโสว่าท่านท่านก็าถามว่าเมื่อคืนเนี่ยทำไมไม่มาครับหลวงพ่อพวกผมคอยกันจนสว่างท่านก็เลยบอกว่าพิธีกรรมที่ทำอะ ที่กำหนดว่าจะทำนะพระท่านบอกว่าผิดทำไม่ถูกท่านไม่ให้ผมมาให้มาตอนสายแล้วก็ผมก็เลยมาตามคำสั่งของท่านแล้วก็เ็นก็ถามว่าสมเด็จพระสุโธาจายนนะก็ถามว่าต้องพระสั่งว่ายังไงขอรับท่านก็บอกพระสั่งว่าต้องทําแบบนี้ แล้วตอนสมเด็จพระโคโาจาจย์เองแล้วก็ให้พระจดทันทีคนข้าวการจดช่วยกันจดพิธีกรรมต่างๆเมื่อจดเสร็จสั่งทําตามพิธีกรรมนั้นทันทีทันใดถ้าบอกว่าอย่างนี้ถูกแน่นอนนบรรดาท่านพุทธบริษัทความจริงพระสมัยนั้นท่านดีจริงๆพระดีมีมาก แต่ขึ้นชื่อว่าของธรรมบรดาในโลกบรรดาเพวทวายสัตว์ต้องมีของคู่กันในเมื่อมีความดีแล้วก็ต้องมีความชั่วมีความชั่วแล้วก็มีความดีมีคนรู้จริงก็ต้องมีคนรู้ไม่จริงคนรู้ไม่จริงมีก็ต้องมีคนรู้จริงคนรู้อย่างประเภทหยิงยะโสโม่แกมหญิงประเภทนี้ก็ต้องมีประจำโลกเหมือนกัน ก็เป็นของธรรมดาธรรมดาถ้าไปเป็นอย่างนี้คนในโลกก็ไม่มีปณิพพันธ์กันหมดก็รู้ความว่าหลังจากนั้นก็ลาลงพหอนองกลับมันลาลงพหนองกลับวัดมาเจอที่ไว้ก็มาเจอของดีอีกเราจะเรียกเขาอย่างไรดี ก็เจอพระชั้นดีลูกศิษย์หลวงพว่อปานในบรรดาญาติโยมพุตธบริษัทถ้าไปที่ไหนมีคนยกย่องสัมเสริญเคารพนับถืออูชาสักการะเลี้ยงดูอย่างดีอย่างดีมากแต่ว่าที่ดีจริงๆมีปริมาณน้อยเหลือเกินก็อะไรเพราะวิชาที่หพ่อปานสอนนั้นไม่เอาหรอก ในสมถาวิปัสนาเนี่ยจะมาจําได้ในสมัยนั้นก็มีพระสํารวยคือเพื่อครูอะไรล่ะธรรมโสพิตวัดส้ยทองเวลานีิองค์ให้สนใจกรรมฐานจริงๆแล้วก็ลงพ่นเล็กเตสโรอาจารย์ฉัด สามองค์นี่เอาจริงนอกนันก็เป็นลิงหลอกเจ้าคำว่าลิงหลอกเจ้า่่ไม่ใช่หมายความว่าไม่เอาเลยเรียนนักธรรมบาลีก็ไม่อยากจะเรียนแต่กาลงานชอบทำเพราะไม่ต้อตงเรียนอย่างนี้เราจะพบดีกันที่ไหนเอมื่อเข้าไปวัดก็เจอของดีก็ที บรรดาพระผู้นี้แหละเอาอารหันมาแล้วโวยคนเก่งมาแล้วว่าเอาพวกเราใครอยากจะดูอะไรใครอยากจะดูสแสดงฤทธ์ก็ต้องยิม้มเขาว่าอย่างไงเราก็ยิม้มที่ยิ้มเพราะอะไรยิ้มเพราะเราว่าเราดีใจว่าเรารู้แล้วว่าผู้นี้เขาจะไปไหนทท้งนี้เพราะอะไรเพราะกำลังใจเราคุมพระ จิตใจเห็นภาพต่อเวลาพอเขาพูดปับ๊บเห็นภาพนาดีของเขาเราไปนอนจมในอเวจีหม,มาลรกไฟลุกคึบๆมีหอ,อกร้อยนี่หอ,อกร้อยหอ,อกเสียบเพี้นลนไม่ไหวเราก็ยิ้มเราคิดว่านี่เราจะไปเถียงกับสัตว์ในเวจี v G, ยังไงถ้าเถียงกับเขาดีไม่ดีเราก็ลงอเวจี v G ไปด้วย คนถ้าด่ากันฝ่ายเดียวคือฝ่ายหนึ่งดา่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ดา่าถ้าขึ้นสถานีตำรวจฝ่ายที่ฝ่ายที่ไม่ดา่าไม่ต้องเสียเงินข้าปรับถ้าด่าด้วยกันทั้งสองฝ่ายถูกปรับทั้งสองฝ่ายนี่ก็เหมือนกันในเมื่อเขาเล็วถ้าเราไปเล็วตามเขาเพื่อโจมเขาเราก็เล็วเราก็ต้องไปนรกเราด้วยเราก็ยิ้มเพราะพวกเรายิ้มมันก็บอกว่านั่นแหนะใช่ไหม คนทำธรรมดาถ้าพูดอย่างนี้เขาต้องเถียงไอ้นี่มันบ้าบ้าบอมบ่มใครเขาพูดยังไงก็เอาแค,แค่ยิ้มอย่างเดียวยิ้มเด็กเด็กกาเลยก็บ้ายิ้มเขายังเอาอีกต่อมามาเดินก็ไปเห็นว่าไปกำลังรับแขกก็เข้าไปกราบท่านกราบท่านก็นิ่งเงียบไม่พูดอะไรทั้งหมดเพราะท่านก็คุยกับแขกแล้วก็กราบท่านท่านยกมือรับไหว แล้วก็ยังไม่เข้าอุติก่อนเข้าไม่ได้ในเมื่อท่านยังไม่ยังไม่พูดจะไม่สั่งในเมื่อท่านคุยกับแขกจบเรื่องท่านก็ถามว่าพิชาคุยกับพระได้มาแล้วใช่ไหมบันดาพวกแขกเขาตะลึงเขามองดูเขาถามว่าคุยกับพระยังไงเขารับ ว่าปานท่านบอกคำว่าคุยกับพระก็กคือพูดกับพระพุทธเจ้าการที่พบพระพุทธเจ้าได้ก็ดีพบเทวดาหรือพรมนางฟ้าได้ก็ดีเป็นของดีแต่ก็ยังไม่ดีจริงถ้าจิตเราเลวเพราถ้าการพบพระได้เราจะถามได้ว่ากรรมฐานที่เราทำาข้อวัดปฏิบัติที่เราทำมันดีหรือไม่ดีมันถูกหรือมมนผิด ถ้าสิ่งใดที่มันยังพร่องอยู่สมมติว่าเวลานี้บารมีเรายังพร่องเรายังมีบารมีขั้นขั้นสวรรค์กามาวาจรถ้าอยากจะเป็นพรหมเราจะทำยังไงท่านจะบอกให้สั้นๆง่ายๆแล้วปฏิบัติตามท่านเพียงแค่นี้ประเดี๋ยวทรงสมวันก็ได้ถ้าเราต้องการจะไปนิพพาน เราจะทำยังไงถ้าก็จะบอกให้แบบสันส้นๆเฉพาะที่พร่องเพราะบุญบาร,รมีทุกคนทำมาแล้วอย่างไหนมันเต็มแล้วท่านก็อบอกไม่ต้องทำเพราะนั้นมันเต็มแล้วรักษาไว้ไม่ต้องทำใหม่ถ้าทำสิ่งที่มันยังไม่บกพร่องให้มันเต็มอย่างในเมื่อสมัยพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่เวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมโรูเทศม่อยาก เทศคนฟังง่ายๆอย่างเทศจะเปรีกาลีฟังว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงท้องเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต <c oughs> คิดว่าความตายจะมีกับเราวันนี้ว่าเสมอถ้าทุกคนให้นึกถึงพระใจธนาคมรักษาสิทธิ์หน้าให้บริสุทธิ์อันนี้แถม เพียงเท่านี้เธอก็เป็นพระโสดาบันเพราะอะไรว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาพร้อมแล้วไม่ขาดเท่านั้นทีนี้ถ้าเราเจริญกรรมฐานได้พบกับพระได้คุยกับพระได้เขาถือว่าเป็นการเจริญกรรมฐานที่ได้อาจารย์ที่ไม่ใช่มนุษย์ผลที่จะพึงได้จริงๆถ้าบุคคลใดได้อาจารย์ที่ไม่ใช่มนุษย์บุคคลนั้นมีหวังไปนิพพานในชาตินี้ ถ้ากรรมอย่างอื่นกรรมชั่วไม่มาแต่ไม่มาทีตนไม่ตัดทอนเขาเขาสามารถจะไปนิพพานได้ก็มีโยมผู้ชายคนหนึ่งถามว่าพระทั้งสามองค์นี้ถามพระพบพระได้แล้วหรือยังก็บอกว่าฉันสอนให้เขาพบพระได้ตั้งแต่วันแรกบวชเขาก็พบแต่ว่าเขาคุยกับพระไม่ได้เพราะเขามีความไม่เข้าใจ ถ้าฉันจะบอกเขาฉันก็บอกได้แต่ไม่ใช่หน้าที่ของฉันมันเป็นหน้าที่ของหลวงพ่อหนงท่านจะต้องบอกเพราะคนตั้งสามองค์นี้เขาเคยบำเพ็ญบาร,รมีร่วมกันมาร่วมกับฉันเขาก็ร่วมร่วมกับพ่อหนงเขาก็ร่วมแต่หน้าที่ในการบอกจะต้องเป็นหลวงพ่อหนองฉันก็ให้ขเขาไปหาหลวงพ่อหนง เขาก็ไปหาหลวงพ่อหนงเขาก็เรียนมาแล้วเขาเวลานี้ก็ท่านอาหามาถามวาเวลานี้คล่องตัวแล้วใช่ไหมเก็ตอบท่านว่าคล่องแล้วครับญาติโยมทั้งทั้งหลายก็ถามว่าการคุยกับพระเป็นยังไงการคุยกับพระทำยังไงครับก็บอกว่าโยมถา,มานหลวงพว่อปกยคนแล้วกันอาตมาเป็นลูกศิษย์ <c oughs> เพิ่งจะได้เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ยังเป็นคนที่ไม่ถึงความดีอย่าเพิ่งถามกันเลย หลวพ่อปานเบอกว่าจริงอย่าไปยุ่งกับพระท่านอ้าวคุณทั้งสามองค์กลับไปกติได้นะั้นตามสบายตอนเช้าจะไปบินตบายก็ได้ไม่ไปบินตบายก็ได้แต่การกินวินตบายกับต้นไม้ของเธอให้ทําตามปกติแล้วก็ทุดดงสิบสามให้เด็กปฏิบตัติตามชอบใจนะเวลานี้หมดเวลาแล้วยาโยมพุทธบริษัทหลายคนลากรอน ขอความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาเดชพุทธสารในกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี <c oughs>